ทีนี้คุณฟิล์มคำถามต่อไปของผมผมถามอาจารย์ประมาณแล้วทีนี้อาจารย์ประมาณเป็นทนายผมถามว่าอาจารย์รับงานไม่เห็นใจคนเดือดร้อนเหรออาจารย์บอกเห็นใจคุณฟิล์มผมถามนะถ้าคุณฟิล์มไม่ผิดจริงๆอย่างที่คุณฟิล์มว่าแต่มันมีการเสียหายเกิดขึ้นจริงๆมีคนเสียเงินจริงๆมีคน
ครับ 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 ครับ
เจ๊งจริงๆคุณฟิล์ม จะคิดเยียวยาช่วยเหลือเขาบ้างไหมถามจริงๆถามจริงๆจากใจ
ผมอยากให้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับแบบผมฟังแล้วผมก็อยากจะตอบคำถามนี้มากเลยครับเพราะว่า อยากให้ดูครับว่าการกระทำของผมเป็นยังไง ทุกเรื่องครับที่มีชื่อผมไปเกี่ยวข้องเนี่ยครับ อยากให้ทุกท่านลองสังเกตอดีตดูครับว่าผมใช่ไหมครับที่ไปยืนอยู่ข้างประชาชนคนแรก ผมใช่ไหมครับที่ไปแจ้งความไม่ว่าจะเป็นทั้ง DSI ตำรวจ ผมไปร่วมแจ้งความกับประชาชนนะครับ แล้วผมเป็นคนที่มอบข้อมูลต่างๆของไอ้เจ้าของต่างๆที่มันโกงชาวบ้านเนี่ยเป็นผมนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่ว่านักร้องเรียนเขาไปมอบ เดี๋ยวผมอยากให้ประชาชนดูอดีตครับดูข่าวอดีตว่าผมใช่ไหมครับที่อยู่ข้างพวกคุณแต่ทำไมวันนี้ อยู่ๆกลายเป็นว่าผมเนี่ยไปทำร้ายพวกคุณเหรอครับทั้งที่ผมไม่เคยเลยนะครับมีแต่ผมไปอยู่ข้างพวกคุณ ผมก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำทำงานผมรับงานอีเวนต์รับงานทัวร์รับงานคอนเสิร์ตรับงานพูดเรื่องของหลักการตลาดผมเป็นอาจารย์นะครับพี่ต้น
แต่ทีนี้อย่างนี้
ผมรับสอนรับพูดรับตามงานรับบริษัททัวร์ผมมีบริษัทเป็น10บริษัทครับพี่ต้น
ฮะ ครับทีนี้อย่างนี้คุณฟิล์ม
แล้วผมรับงานมาเนี่ยในประวัติผมเป็นพันบริษัทจะมีสัก10บริษัทที่เขาไปทำผิดหรือยังไม่ได้ทำผิดแต่ทำไม เวลาใครอยากให้ ข่าวนั้นดังจะต้องมีชื่อฟิล์มรัฐภูมิคนนี้ ว่าไปเป็นเจ้าของด้วยเหรอครับ
ทีนี้อย่างนี้คุณฟิล์มผมเข้าใจ
หรือ ไปร่วมกระทำผิดด้วยเหรอครับทั้งที่ผมไม่เคยทำอะไรใครเลย
โอเค ที่คุณโดนเนี่ยนะผมบอกให้เลยผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาบอกว่าโอเคคุณอาจจะบอกว่าทำไมต้องมีชื่อคุณคุณก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำคุณก็รับนู่น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณโดนมันชัดมากในสายตาคนทั่วไปนะผมคุยกับอาจารย์ประมาณข้างนอกแล้วไม่เกี่ยวว่าเรามองด้วยอคติหรือไม่อคติ
ครับ
ก็
ครับ
คนที่อยู่ในข่ายขึ้นเครื่องบินไปกับคุณไปเอาเงินไปนู่นไปนี่มันเป็นพี่ชายคุณไง เขาก็เลยไม่เชื่อว่า
อันนั้นแค่คดีเดียวครับพี่ต้น
ฟิล์มรัฐภูมิจะไม่รู้เห็นทีนี้พอกรณีนี้กรณีเดียวอย่างที่ว่าใช่ไหมครับคุณฟิล์ม
ครับผมครับผม
มันก็เลยลามเป็นลูกโซ่ว่าเฮ้ยฟิล์มไว้ใจไม่ได้อ่ะเอาแค่เรื่องนี้คุณ
ถูกต้องครับ อย่างนี้ครับ
เอาตรงเนี้ยเขากล่าวหาเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่รู้เห็นกับพี่ชายคุณนี่ผมพูดให้ฟัง
ได้ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับฟังเรื่องนี้เลยนะครับว่า ถูกต้องเลยครับมีแค่อันเนี้ยที่มาเป็นประเด็นแล้วอยู่ๆคนก็โยงผมเนี่ยไปเป็นลูกโซ่หมดเลย แต่อยากให้ทุกคนดูที่หัวลูกโซ่ตัวนี้ครับว่า พี่ผมก็เป็นคนคนที่ถูกกล่าวหานะครับ แล้วไปดูเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออัยการ คดีนี้ปัดตกนะครับ แล้วผมไม่เคยเป็นผู้ต้องหา แต่ความที่ตัวเองอะครับ
ฮะ
เป็นน้องเขาเขาบอกว่าฟิล์มพี่ได้งานใหญ่มาว่ะพี่ดีใจมากเลย ไปกับพี่ได้ไหม ผมก็แค่คนคนหนึ่งครับที่ดีใจกับพี่ชายแล้วไปด้วย แต่ผมไม่ใช่เจ้าของครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
แล้วบวกกับว่าพี่ชายผมก็ไม่ใช่คนที่กระทำผิดครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับ
นะ
มีแค่นี้เอง
ครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่า เราผมหมายถึงผมเรื่องนี้ต้องเคลียร์ไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดใดๆเห็นว่ามันเป็นประเด็นที่ตอนนี้ต่อสู้กันแล้วก็คุณฟิล์มก็บอกแล้วว่าแล้วแต่คู่กรณีทั้งคุณอี้กับคุณหนุ่มว่าจะเอาสุดทางแค่ไหนถูกไหมคุณฟิล์ม
เข้าใจครับ ถูกต้องครับ
ส่วนทางนี้อาจารย์ประมาณก็บอกแล้วแต่คุณฟิล์มจะเอาแค่ไหนผมเป็นทนายผมจัดให้
คือผมผู้ประกอบวิชาชีพ
ฮะ
แล้วผมก็เลือกที่จะยืนว่า
ครับ
เมื่อลูกความผมเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือลูกความผมต้องสุจริตก่อน
ครับ
ถ้าไม่สุจริตผมไม่ทำ
ครับ
ผมว่าความมา40 กว่าปีนะผมเป็นเนติบัณฑิต
ฮะ
ผมไม่เอาประสบการณ์ของผมอะมาอยู่กับคนที่ไม่สุจริต
ครับคืออาจารย์ประมาณกำลังบอกว่าไม่ต้องถามว่าหนุ่มกับอี้จะไปสุดที่ไหนถามฟิล์มแล้วเดี๋ยวฟิล์มจะบอกผมเองว่าจะให้ผมสุดที่ไหนถูกต้องนะ
แต่รู้สึ กคุณอี้กับผมก็จะทางจะสุด
ถ้าคุณฟิล์มรู้เปล่าว่าจากเรื่องคุณนะกลายเป็นคุณประมาณกับคุณแทนคุณเขาจะสุดมากกว่าคุณอีกนะคุณฟิล์ม
อ๋อครับ
ดูเสียงหัวเราะ
แต่ผมจะบอกคุณบ้างบอกฟังไอ้เรื่อง60 ล้านนี่นะ
ฮะ
60 ล้านเนี่ยขอเติมนี่เพราะว่าฟิล์มอาจจะพูดไม่ครบ
ต้องสั้นๆนะจะได้ไปคุยในศาลต่อ
นะ คือ คนเป็นสามีภรรยาก็มีเรื่องราวที่มากมายที่ไม่รู้กันคนเป็นพ่อแม่ลูกมีเรื่องราวที่ไม่รู้กันนะครับคนที่เป็นพี่น้องกันโอกาสเป็นรู้กันยิ่งมาก
อ๋อ
ถ้าเป็นชั้นมรดกนะเป็นลำดับที่ 3เป็นลำดับที่3เลยนะ
ฮะ คือสายเลือดเดียวกันก็ไม่ได้รู้กัน
ไม่ได้รู้กัน
นอนเตียงเดียวกันก็ไม่ได้รู้กัน
แล้วธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยต่างคนต่างทำต่างคนต่างถนัดไม่ได้เกี่ยวกันเพราะมันอายุกันมากกันแล้วต่างคนต่างทำไม่ใช่เป็นนักเรียนแบบแห่กันไป
ฮะ นี่บอกข้อสอบให้ทนายฝั่งตรงข้ามเยอะแยะเลย
ตี แต่บอกให้รู้ไม่บอกให้รู้เพราะ เคสเขาเกิดแต่ปี62นี่มัน68เข้าไปแล้วคุณบรรดาคุณตื่นทำไมแล้วเขาสั่งตั้งแต่ปี63ไปแล้ว
เอาเนี่ยข้อสอบทั้งนั้นเลยนะเอาคุณฟิล์มทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งว่าไปแล้วคุณฟิล์มเชิญครับ
โอ้
ครับก็ขอบคุณมากๆครับจริงๆผมอะก็ สามารถรอได้นะครับเพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ที่โดนลุมแบบเนี้ยมาหลายแมตช์ละ
ฮะ
ผมก็ยึดหลักอยู่อย่างเดียวครับว่าผมอยู่บนความถูกต้องเท่านั้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความถูกต้องมันก็จะมาคุ้มครองตัวผมเองเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเลยครับผมตอนนี้ผมโดนผลกระทบเยอะมากยิ่งงานในวงการบันเทิงเนี่ยลูกค้าแคนเซิลแทบหมดเลย
ได้ครับ ฮะ ครับ
คือแต่ผมก็อดทนได้เพราะว่าผมอยากให้ความจริงปรากฏแล้วผมก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่